สวัสดีครับ คลิปที่ผ่านมานะครับผมพาทุกท่านไปเยี่ยมชมสถานที่ต้องทำหลาสองสามที่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดสังฆทาน หรือว่าวัดครับที่เกี่ยวข้องกับ รัชกาลที่สิบ วันนี้ขอเปลี่ยนชื่อนิดนึงให้เป็นชื่อว่าสถานที่ต้องไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเคยไปมารอบนึงแล้วล่ะแล้วก็รู้สึกประทับใจอยากจะถ่ายภาพวิวทิวทัศน์สวยสดงดงามถึงถนนเส้นหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นสะพาน แล้วก็เป็นสะพานที่เรียกได้ว่ายาวที่สุด สะพานหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ ชื่อเป็นทางการของสะพานนี้นะครับชื่อว่า สะพานเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองห้าห้าศูนย์ ครับเส้นทาง พทสามศูนย์เจ็ดศูนย์ครับชื่อที่เรียกกันโดยปกติเราจะเรียกชื่อว่าสะพานเอกชัย คนท้องถิ่นเขารู้จักกันดีเพราะว่าเขาจะใช้สะพานเส้นนี้เนี่ยเดินทางจากพัทลุงไปสงขลาเป็นปกติวิสัยนะครับแต่สำหรับคนต่างจังหวัดเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าถ้ามีโอกาสและมีเวลาเนี่ย แล้วคิดว่าจะวิ่งเส้นอ้อมเพื่อชมวิวธรรมชาติอันสวยสดงดงามสักนิดหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเลี้ยววกเข้าไปในเส้นทางของถนนเส้นนี้สักนิดหนึ่งเพื่อที่จะ เก็บบรรยากาศก่อนที่จะเข้าสู่สงขลาแล้วก็ย้อนเข้าหาดใหญ่นะครับถ้าจะเดินทางจากสุราษฎร์หรือกรุงเทพไปหาดใหญ่เส้นทางนี้ก็เหมาะสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวด้วยเหมือนกันครับ เราเรียกสะพานเอกชัยนี้อีกชื่อหนึ่งเหมือนกันนะว่าเป็นสะพานไประโนดฮะเดิมทีเนี่ยเป็นถนน สายบ้านไสกลิ้งบ้านหัวป่าครับเริ่มจุดเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นจากทะเลน้อยอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับแล้วเดินทาง ตรงไปยังอีกอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอระโนดจังหวัดสงขลารวมระยะทางแล้วเนี่ย สะพานเนี่ยระยะทางยาวถึงสิบสี่กิโลเมตรเลยนะเรียกได้ว่ายาวที่สุดสะพานหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ตลอดเส้นทางนะจะมีจุดชมวิวเป็นระยะระยะเวลาเราจะขับผ่านเนี่ยก็จะเห็น ความงามตลอด ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาของทะเลสาบสงขลาครับแล้วก็ ทะเลเนี่ยเราเรียกว่าทะเลน้อยอยู่สวยงามแปลกตาแล้วก็หาชมที่อื่นไม่ได้อีกแล้วครับเพราะมีที่เดียวในประเทศไทยนักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถแวะชมถ่ายรูป มีทั้งนกน้ำมีทั้งชาวบ้านที่คอยออกเรือหาปลามีฝูงควายน้ำที่กำลังหากินหญ้าอยู่ตามในแอ่งน้ำด้วยทุ่งหญ้าบริเวณรอบสะพานในทะเลน้อยนั่นนะครับ โดยที่คลองที่เชื่อมจากสะพาน เชื่อมจากทะเลสาบและทะเลน้อย ไปอีกฝั่งบริเวณทะเลสาบจะมีเนินดินที่เรียกว่าทุ่งแหลมดิน เป็นพื้นที่บริเวณกว้างฝั่งทะเลสาบปกคลุมไปด้วยหญ้าสีเขียวครับ มีนกชนิดต่างๆมากมายมาทำรังออกไข่แล้วก็หาอาหารกินตามทุ่งหญ้า เรียกว่าสวยงาม สวยงามมากเลยทีเดียวครับสะพานเฉลิมพระเกียรติเนี่ย เอ่อเราสามารถเดินทางมาเที่ยวได้ตลอดทั้งปีครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากทะเลน้อยสักเท่าไหร่มีวิวที่สวยงามมากโดยเฉพาะตอนเย็นฮะจะเห็นดวงอาทิตย์ ตก จากสะพานอย่างชัดเจนเลยบางทีก็เห็นดวงอาทิตย์เป็นลูกสีแดงโตๆกำลังจะลับขอบฟ้าผม ผมไม่ได้รอถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะถึงที่พักมืดซะก่อนก็ วิ่งผ่านในช่วงกลางวันเราจะได้เห็นภาพชัดๆอย่างน้อยตอนนี้ก็ภาพภาพตอนนี้เรียกว่าสวยสดงดงามมากทีเดียวแต่ถ้าถ้ามีโอกาสนะครับก็ แล้วก็มีที่พักอยู่ใกล้ๆก็ลองลองดูนะฮะช่วงที่ตะวันจะตกดินเรียกได้ว่า วิวสวยสดงดงามมากเลยทีเดียวครับสำหรับนักปั่นจักรยานนะครับสะพานนี้ผมแนะนำนะว่าเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการปั่นจักรยานเพื่อชมวิวเราเรียกเราเรียกเส้นทางที่ผ่านจุดต่างๆเหล่านี้ว่าอุทยานนกน้ำทะเลน้อยครับ ก็อยู่ตรงบริเวณป่าพรุพื้นที่ชุ่มน้ำทะเลน้อยก่อนขึ้นสะพานนะแล้วก็จะมีคนปั่น เป็นทีมปั่นแข่งแล้วก็ปั่นชมวิวด้วยก็ได้นะแต่แต่แนะนำว่าควรจะเป็นรถ ที่มีกงมีเกียร์อะไรตาม ที่เขาใช้ปั่น กัน ในการแข่งขันนะครับแต่ถ้าเป็นปั่นข้างบ้านมีเกียร์ผมคิดว่าน่าจะเหนื่อยเหนื่อยสักนิดหนึ่ง ครับ การเดินทางไปสะพานเอกชัย ไม่ไกลครับ จริงๆแล้วก็ตั้งอยู่ตรงที่ตำบลทะเลน้อยฮะอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงครับ ถ้ามีรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยก็จะ เริ่มต้นจากถนนเอเชีย ผ่านแยกโพทองทางทิศตะวันออกผ่านตัวอำเภอควนขนุนไปจนถึงทะเลน้อยเนี่ยจะมีสี่แยกไฟแดงมีป้ายบอกไปลำปำแล้วก็เลี้ยวขวาไป เส้นทะเลน้อยลำปำ วิ่งเข้าไปสักประมาณสามกิโลเมตรครับก็จะเจอสามแยกระโนดแล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงขึ้นสะพานไปเลย